หน้าลูกเป็นผื่น ผื่นสิบชนิดนี้ที่พบบ่อยในเด็ก วิธีรับมือและวิธีดูแลลูกทั้งหมดที่คลิปนี้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะ ทำไมลูกๆถึงชอบเป็นผื่นกันล่ะคะ เพราะว่าผิวเด็กนะคะ บอบบางแพ้ง่าย โครงสร้างผิวยังไม่แข็งแรง สูญเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย ผิวแห้งและเกิดปัญหาผิวต่างๆตามมา เช่น ผื่นแดงคันผิวหนังอักเสบ ผื่นเหล่านี้เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง หนึ่ง ผื่นทารกจะมีลักษณะคือผื่นแดง มีตุ่มน้ำใสหรือตุ่มหนองกระจายที่ใบหน้าหรือลำตัว ผื่นแบบนี้ไม่คันนะคะ จะพบในทารกแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ดูแลลูกโดยการทำความสะอาดผิวลูกด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน และทาครีมบำรุงนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นและลดการเกิดผื่นค่ะ สอง ผื่นแพ้น้ำลาย วัยที่ลูกชอบเล่นน้ำลาย และฟันลูกกำลังจะขึ้น ผิวหนังรอบปากที่มีความอ่อนแอ ด้วยเอนไซม์อะไมเลสที่อยู่ในน้ำลายก็ไปกัดเซาะผิวหนังส่วนนี้ทำให้เป็นผื่นแดงและผิวหนังอักเสบตามมา ดูแลลูกใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดน้ำลายออก จากนั้นใช้ครีมทาผิวที่มีส่วนช่วยลดผื่นเพิ่มความชุ่มชื่น และลดการอักเสบผิวทาตรงบริเวณผิวหนังส่วนนั้น สาม กลากน้ำนม ลักษณะผื่นสีขาว แห้ง แดง คัน ลอกเป็นขุย ที่แก้ม คาง และคอลูก ดูแลลูกเลี่ยงการถูกแสงแดดเป็นระยะเวลานานๆ ใช้ครีมกันแดดเมื่อลูกอายุ หก เดือน ใช้ครีมทาผิวเพื่อช่วยลดผื่นและเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวลูก ช่วยให้ผิวลูกชุ่มชื่น สีผิวสม่ำเสมอ ทาครีมบำรุงเพื่อช่วยลดผื่นเป็นประจำทุกวัน ปัญหาผื่นกลากน้ำนมนี้ก็จะดีขึ้นตามลำดับค่ะ สี่ ผื่นผิวหนังอักเสบเซบเดิม หรือโรคที่มีการอักเสบของผิวหนังตรงบริเวณที่มีการทำงานของต่อมไขมันปริมาณมาก พบได้ที่หน้า ศีรษะ ไรผม หัวคิ้ว ลักษณะจะเป็นผื่นแดงสะเก็ดเป็นมันสีเหลือง ดูแลลูกใช้สำลีชุบน้ำมันมะกอก ทาผิวหนังส่วนนั้นแล้วหมักไว้ แล้วค่อยๆเช็ดออก และใช้ผลิตภัณฑ์อาบน้ำสระผมที่อ่อนโยนแล้วล้างออก หากลูกเป็นเยอะมาก แนะนำพาลูกหาหมอ อาจต้องมีการใช้ยาที่มีสเตียรอยด์ทา ร่วมกับใช้แชมพูยาเพื่อลดการอักเสบผิวหนังส่วนนั้น ร่วมกับการทาครีมบำรุงเพื่อลดผื่นและเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหนัง ห้า ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ เป็นการอักเสบของผิวหนังเรื้อรังเป็นๆหายๆ ลักษณะผื่นแดง คัน ผิวแห้งลอก จากพันธุกรรมที่พ่อแม่มีประวัติเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ และด้วยผิวหนังของเด็กเอง สารที่ให้ความชุ่มชื่น หรือที่เรียกว่าเซราไมด์ยังทำงานได้ไม่ดี จึงเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย และเกิดปัญหาผิวแห้งตามมา เมื่อลูกผิวแห้ง เวลาไปสัมผัสกับปัจจัยกระตุ้นต่างๆ เช่น ลูกแพ้อาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนมวัว ถั่วเหลือง ไข่ขาว แป้งสาลี เมื่อกินอาหารที่กระตุ้นให้แพ้ ก็จะเกิดปัญหาผิวอักเสบตามมา หรือสิ่งกระตุ้นทางอากาศ เช่น ไรฝุ่น แมลงสาบ เกสรดอกไม้ หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่สวมใส่ น้ำยาซักผ้า ครีมอาบน้ำ เมื่อลูกไปสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นให้แพ้ ก็จะเกิดปัญหาผิวหนังอักเสบตามมา ดูแลลูก ทาครีมบำรุงให้ผิวลูกชุ่มชื่นอยู่เสมอ ควรเลือกครีมบำรุงที่มีส่วนประกอบของเซราไมด์เพื่อให้ผิวของลูกชุ่มชื่นและแข็งแรง และช่วยลดการเกิดผื่นซ้ำ ร่วมกับเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้แพ้ ทายาและกินยาตามแผนการรักษาของหมอ อาการผิวหนังอักเสบนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ หก ผดร้อนต่อมเหงื่อของเด็กเองยังทำงานและระบายเหงื่อได้ไม่ดี จึงเกิดการอุดตันที่ท่อของต่อมเหงื่อได้ง่ายทำให้เหงื่อไม่สามารถที่จะระเหยออกมาได้ ดูแลลูกใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดเหงื่อลูกออก หรือพาลูกไปอาบน้ำหลีกเลี่ยงการใช้ baby oil ในช่วงนี้เพื่อไม่ให้อุดตันรูขุมขน เลี่ยงอากาศร้อน สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ทาครีมบำรุงผิวที่มีส่วนช่วยลดผื่นแดง ลดอาการคัน และช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังลูก เจ็ด สิวในทารก ลักษณะจะเป็นตุ่มนูนเล็กเหมือนสิวหัวปิด ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นสิวอักเสบ และเป็นสิวหัวหนองได้ ดูแลลูกห้ามบีบสิวลูกเด็ดขาด ให้ทำความสะอาดผิวหน้าลูกด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน และใช้ครีมบำรุงที่มีส่วนช่วยลดการอักเสบผิว แปด ผื่นลมพิษตุ่มวงแดงขอบนูนคัน จากการแพ้อาหารหรือสารก่อภูมิแพ้ ดูแลลูกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ก่อให้แพ้ ทาครีมที่ช่วยลดผื่นลดอาการคัน กินยาลดคันตามแผนการรักษาของหมอ เก้า ผื่นที่ซอกคอ ซอกรักแร้ ซอกขาหนีบ จากการเสียดสีของผิวหนังความอับชื้นและเหงื่อ จนเกิดเป็นรอยแดงและเกิดผื่นตามมา ดูแลลูกใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดออก ทาครีมลดผื่นลดการอักเสบผิวและหลีกเลี่ยงการทาแป้งค่ะ สิบ ผิวแห้งลอก ผื่นแดง คันเกา จากสภาพผิวหนังของลูกที่สูญเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย เพราะเมื่อผิวลูกแห้งจะเกิดปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นแพ้ระคายเคืองได้ง่าย ดูแลลูกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น เลี่ยงการแช่น้ำนาน เลือกครีมอาบน้ำที่อ่อนโยน เลือกที่มี พี เอช ห้าจุดห้า เพื่อรักษาเกราะป้องกันของผิวหนังไว้ และไม่ให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย หลังอาบน้ำทาครีมบำรุงผิวที่มีส่วนประกอบของเซราไมด์เพื่อช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นของผิวหนังลูกไว้ ช่วยผิวลูกชุ่มชื่นและแข็งแรงลดการเกิดผื่นจากผื่นทั้งสิบนี้ไม่ว่าหน้าลูกจะเป็นผื่นอะไรก็จะต้องมีการใช้ครีมบำรุงเพื่อช่วยลดผื่นแดง ลดอาการคัน ลดผิวหนังอักเสบ และต้องเลือกที่ปลอดภัยไม่มีสเตียรอยด์ด้วยเฟเชียลครีมหลอดส้มของเรกาก้าหลอดนี้ที่แม่ love ครีมทาผื่นเด็กที่คิดค้นโดยคุณหมอนกที่ผ่านการทดสอบจากสถาบันแพทย์ผิวหนังว่าอ่อนโยนไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้และระคายเคือง แม่ๆสามารถทาหน้าลูกได้ หรือทาตรงบริเวณที่เป็นผื่นทาได้ทุกครั้งหลังอาบน้ำหรือทาซ้ำบ่อยๆได้ในระหว่างวัน ด้วยมีส่วนผสมของเซราไมด์กรดอะมิโนและโอเมก้าที่ช่วยบำรุงให้ผิวลูกชุ่มชื่น แข็งแรงและลดการเกิดผื่นซ้ำช่วยเติมน้ำให้ผิวและลดการสูญเสียน้ำออกจากผิว ช่วยลดรอยดำรอยแผลล้างผื่นหายให้ผิวลูกกลับมาสดใสดังเดิมอีกครั้งค่ะให้ผิวหน้าลูกเนียนใสไกลผื่นหลอดนี้เฟเชียลครีมหลอดส้มของเรกาก้าต้องมีติดบ้านไว้แล้วค่ะแม่ เห็นว่ามีประโยชน์แม่ๆกดแชร์คลิปนี้แบ่งปันไปให้คุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยเนาะวันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ